รำลึกอาลัยน้าค่อมชวนชื่น เป็นน้าค่อมดาวกระพริบคอยหยิบยื่น หัวเราะรื่นให้บันเทิงคนเริงร่า ศิลปินตลกที่คนเห็นเป็นดารา ทุ่มชีวาด้วยหยาดเหงื่อเพื่อคนไทย เป็นน้าค่อมชวนชื่นยืนหยัดสู้ ได้เข้าสู่วงการงานสดใส สร้างผลงานไว้ทั้งผองครองหัวใจ ทั้งเทศ-ไทยชื่นชมนิยมดี อนิจจาเพราะโควิดชีวิตหนอ วงการหมอช่วยทุกทางอย่างเต็มที่ ไม่กี่วันหมดทางสู้กู้ชีวี น้ำตาปรี่หลั่งล้นคนอาดูร ส่งน้าค่อมสู่สวรรค์บุญบรรเจิด ขอชูเชิดความดีที่เกื้อหนุน ให้น้าค่อมสถิตสถานวิมานบุญ เจิดจำรูญสงบมั่นนิรันดร์เทอญ พลตรีนเรศ จิตรักษ์ ร้อยกรองรำลึกอาลัย ในนามครอบครัวปรีดากุล และคนไทย สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่